อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย อุ้ยปลาครับปลา เต็มยออีกแล้ว ปั๊บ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ จากอีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ย จาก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  ปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ จากจากครับจากจาก ลองตองเต็งปลา ไตยอ นี่คลิปดำนั่นปลาอย่างวะ เว้นปลากระมังดอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขย่ายอเขย่ายอเขย่ายออุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วครับอีกแล้วครับอีกแล้วครับอีกแล้วครับอุ้ยใจแล้วครับใจแล้วครับมาแล้วอุ้ยฝูงใหญ่ฝูงใหญ่อุ้ยเป็นรอเป็นรอ เข้าหลายรอบติดกันแล้วครับปลาฝูง ปลาสร้อยขาวคุยลาม ปลาใส่ตันนะครับมีปลาหลายอย่าง หลายชนิด อืออืออือออกไปแล้วหนึ่งเอ้ยอู้อีกแล้วมาอีกแล้ว เปิดพี่น้องเอ้ยพี่น้องจากจากเลย ปลาแม่น้ำปลาสักนะครับแม่น้ำปลาสัก บาทละโลบาทละโลครับ จากจากบาทละโล นี่มูขายอก็เอาไว้ก่อนครับคือ ยกฝูงก่อน ปึ๊บโดดปึ๊บอุ้ยอุ้ยเขย่ายอดูอุ้ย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 ตัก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 โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเต็มยอเลยเอ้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 ย แบบนี้แหละครับที่อยากเจอฝูงๆแบบนี้แหละพี่น้อง ไม่ได้เจอมานานแล้วปลาฝูง จับบาทละโตสองโตแล้วครับ ที่ผ่านมาก็ได้ เมื่อนี้พอหลายจากแล้ว จากติดต่อกันหลายบาทแล้วครับ อุ้ยศูนย์อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วอุ้ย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 ฝูงอีกแล้วโอ้โหฝูงเลยครับฝูงเลยครับ ฝูงเลยครับฝูงเลยครับ อู้อู้อู้ เต็มยอเต็มยอ เต็มยอ เสียงปลาห้องว่ะ เต็มยอ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยเต็มโยครับเต็มโยเต็มโยเต็มโย ดูครับปลากระแยงนี่ก็มี แยงก็มีนะครับไม่ใช่มีเฉพาะปลากระบอก ปลาหลายชนิด จากจากหนักย้อยเลยครับปลดออกนะปลานะ เอาปลากระแยงก็ได้ก่อน แยงไข่ ได้มัน ติดย้อยอยู่นี่กับตัวใหญ่นะมันตัวน้อย สลัดบลุดบลุด อุ้ยโดดอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้ว หลายบาทแล้วครับจากจากหลายบาทแล้ว เต็มยอเลยครับ บ่นอยู่
มันวนหนังอยู่
อืม อืม ปั๊บโดดแล้วโดดแล้วอุ้ยออกไปก็ครึ่งหนึ่งอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย จาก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 อุ้ยปลาคุยลามใหญ่กับนี้มันมีแต่ปลาขาวกระบอกหรอก ปลาหลายชนิดครับปลาหลายชนิด บาทละโลบาทละโล บาทละโล โลละบาท ปลาใหญ่ด้วย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อุ้ยแขวหัวแข็งนี่ก็มีขาหัวแข็งนี่ก็มี ไปเลยครับจัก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  จักจักมาเรื่อยๆจักจักมาเรื่อยๆ
ปลูกไว้อ่ะอันนั้นให้ให้มันติดดินอ่ะ
อืม
ยายกี่กันเรียนแต่อ่ะ
แม่งเกาะคัก
อ๊บอ๊บอ๊บ
แค่ไปนะ
อ๊บอ๊บอ๊บมาแล้วมาแล้วครับจากอีกแล้วครับ
สามเซนจ้ะ อือ
จากอีกแล้วครับ
สามเส้นอ่ะ
สามเซนของพ่อของยายก็ได้เยอะ
จากอีกแล้วครับ
เพราะว่ายายให้สามเซน
อักลากเต็มย้อเลยคุณเป็นตัวน้อยได้อักลากในย้อนั่นก็ได้ มันมุดหัว ตอนบนเลิกดอกน้ำอยู่เนี่ยมันสันอยู่
เลิกเลยเบิ่งขายเขาเป็นหยัง
มันบ่สัน อืมอืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย อุ้ยปลาครับปลา เต็มยออีกแล้ว จักจากอีกแล้ว
เออเจ้าล้มหายจะทอดแน่อีพอเอ้ย
โอ้ปลา
ล้มหลายเดียว
ใหญ่เต็มยอเลยหนักนั่นเนี่ย
เออ
หลายขีดอยู่นั่นในปลาในยอน
บาโลสะ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีแต่ปลาโลซ่านั่นแหละติดอยู่เนี่ย ปลาไซตัก
คนที่อื่นก็ที่บ่ได้ยินแต่เราได้ยินเฮาอยู่หักเฮาที่บ่ได้ยินเราตอบ
นี่เหลือลม ปั๊บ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ จากอีกแล้วครับ จากอีกแล้วครับโอ้พี่น้องพี่น้อง เต็มยอเลยครับเต็มยอเลยครับอู้เกดแดงแต่ตัวนี้อยู่ เวลาม เวลามใหญ่ครับแต่แยงก็มี ขาวกลมขาวกระบอกขาวมุน หลายยี่ห้อ โอ้เต็มยอเลยต้องปลดออกด้วยจุ หนักยอ มาแล้ว
อะไรเลยอะไรเลย
อุ้ยอุ้ย จาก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 
เดี๋ยว จะไม่เป็นไร
จากจากครับ หลายจากแล้วครับวันนี้
ตอนแรกฉันก็ว่ามันบ่นั่นฉันกำลังที่ย้ายหม้องอาแล้วฉันก็เลยหยับย่อลงไปอีกจักหน่อย
อืมเงียบขับยอดถึงร่องน้ำจังหน่อย
เหลียวเบิ่งมันบ่อนแล้วฉันก็เลยหยับย่อลงไปอีกจักหน่อยน่ะ
ปึ๊บ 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 เบามานิดนึงแต่ก็หลายตัวครับ หลายตัว ขาวกุยลามตัวใหญ่เนาะ เต็มย้อเลยครับปลา มุด บอลมาอีกแล้ว กุยลามใหญ่ ปลาใส่ตันนี่ตัวนี้ โรซ่าใหญ่
ทุกยากหลายเนาะ นั่นน่ะรอดเบิด รอดเบิดอีก รอดเบิด
อืมปลากระเยง มาเป็นทอดๆเนาะ โอ้ปลาไอ้นี่ใหญ่กระจกใหญ่
อืมรอดแบบนั้นนะ
ยิง ยิงต้องระวังครับต้องกดอาวุธก่อน ลมแห้งครับหามุมหลบ หลบลม
เห็นละยี่สิบ เห็นยี่สิบห้า
อืมเป็น
นี่นี่ ก็มีเอวยี่สิบเอวเอ็นละยี่สิบนะยี่สิบห้าแข็ง
เห็นมีปัญหามันบอกว่าอะไรมันแข็งวะ
แข็ง
เห็นเจ้ามันจับเบิ้งรู้เลยว่ามันเห็นมันแข็งกว่าเขา ติดยอดหลายตัวสี่ตัว โอ้ปลาข้าวด้วยเนี่ย ว่าเขาย้อนนะมา เขาย้อนเนี่ยนะปลาข้าวนะ
ลูซ่าลูซ่า
สามตัวครับ นะครับยกงอ เวลาที่มาจากจากกับมาจากติดติดกันเลยนะครับ ลาบ่มาก็ลาบ่ขึ้นก็ เก็บปลาละโตสองโตแบบนี้แหละครับยกยอ
นั่นต่อ
ดูดอกว่าปลามันดีถือบ่ถือจังใดก็ได้
ต่อก็ถอย งับ นั่นคืนดีถ้ามันเกาะต่อแล้วน่ะ
บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานที่ถือปลาฝูงบ่ถือ
ถ้าวางแต่มองเก้าไหลไม่ไม่รู้ว่ามันเกาะแล้วอ่ะ
บ่รู้ ยกวัดดวงไป หนึ่งตัวครับ
สูงไหล
หวานเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจักจัก
บ่ได้ดอก
มาแล้วครับ
ไอ้ยหลัดอยู่เบิดขึ้นได้สิบโลก็ที่ว่าได้ปลาอย่าง
ก็ได้ดอกซ้ำนั่น เบ็ดคืนไปปังหันเจ้าก็ได้สิบโลแล้ว ป่าเจ้าล่ะ
เจ็ดแปดโลแล้ว
อืมอืมอืม มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว บาทสามบาทสี่ครับพอเพลินๆอยู่ครับยกยอก็ได้ จากจากเป็นฝูงเป็นกำไรครับ ยากที่ถือฝูง มันก็ถือหลายฝูงจากจากแป๊บเดียว ปาดขึ้นเป็นเที่ยๆครับ
ปลา
อืมอืม อืมปะทูปะทูปะทู เจอแล้วครับปะทูครับปะทู ปะทูน้ำจืด ทูน้ำจืด นี่ปลาไก่น้อย
เป็นโตเนี่ยมองสะดุนโตปัง
อืมอืม
ลูกถือปลานี่ก็เขาย่อหลิง ถือลูกถือ
สองตัว แยงก็แยง แยงไข่ยังดีเลย ไม่ได้ขยงปรากฏเป็นมาถืออ่ะ
โลโซ่
อืมอืมโอ้วิลาม นี่เว้ย มาทีละตัว ดึงย้อนหยบหยบเลย
ใช่ก็หัวแต่ละอา ยกหลายปีแล้วนะ